สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับการทำนาย ดวงรายวันสำหรับวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ 2564 ของเรานั่นเองนะครับ เนื่องด้วยว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์เนี่ยเราก็ คงจะต้องมาคุยกันสักหน่อยว่า ราศีใด ที่ในเกณฑ์วันนี้หรือบวกลบเล็กน้อยเนี่ย จะมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองหรืออะไรพวกนี้เข้ามาหา ราศีนั้นน่ะก็คือราศีกันย์นั่นเองนะครับ เนื่องจากมีดาวจันทร์มากระตุ้นณเรือนปัตตนิซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนคนสนิทอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีกันย์ใครที่เข้ามาหาในช่วงใกล้ๆวันนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ ซึ่งถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักแต่ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คนที่จะสนิทชิดเชื้อกับเราเป็นคนรู้อกรู้ใจเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราไปในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ เป็นเรื่องราวประมาณเท่านี้สำหรับชาวราศีกันย์ มันแปลว่าจะสมหวังหรือเปล่ามันก็ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นแต่เรียกได้ว่ามันเป็นชนวนที่จะทำให้เกิดเรื่องราวไปถึงคู่ครองหรืออะไรพวกนี้ในอนาคต ถ้าหากได้เจอเป็นคนเป็นตัวเป็นตนก็จะเจอคู่ครองเลยแต่ถ้าหากว่าไม่ได้เจอเป็นตัวเป็นตนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่พาไปสู่คู่ครองนั้นอยู่ดี ยิ่งถ้าหากผสมรวมกับดาวอื่นแล้วเนี่ย เรียกได้ว่ามันมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างที่มันจะพาเรา ไปหาเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องตั้งสติระวังเรื่องต่างๆไว้ให้ดีสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ เหตุที่จะเกิดนั้นอาจจะไม่ได้มาถึงเราโดยตรงแต่ว่าส่งผลถึงคนใกล้ชิดคนรอบข้างซึ่งแน่นอนว่าคนใกล้ชิดคนรอบข้างเนี่ยที่ ทำให้ เขาเสียหายเนี่ยทำให้เราก็พร้อมที่จะเสียใจไปด้วยหรือถ้าเขาได้ดิบได้ดีเราก็จะได้ดิบได้ดีไปด้วยการพยากรณ์เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะดีหรือว่ามันจะแย่แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกิดขึ้นกับใครในตอนไหน เราก็มาฟังกันได้ทุกวันสำหรับการพยากรณ์วันต่อวันของทีมงานตาลทวะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ตาลทวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับเพื่อมาฟังคำพยากรณ์ของทุกวันมารอราศีของตัวเองกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติสวัสดีครับ